วันนี้ค่ะ วันนี้เสนอเมนูนะคะ นี่ค่ะยำวุ้นเส้นจ้าเชฟตักสีแก้วคือเก่าแหละจ้าพี่น้อง นี่นี่นี่เบิ้ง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 นี่จ้า นี่ค่ะวันเดน่าอร่อยไหมคะ
มันจะ
น่าอร่อยไหมคะ <laughs> เนี่ยละจ้าพี่น้อง อันนี้ก็มันก็เตรียมของมาแล้วจ้าข้าวเดียวพี่น้อง เตรียม เตรียมผัก เตรียมลูกชิ้น เตรียมเส้นแล้วยามนั้นเพิ่นก็เฮ็ด แล้วเพิ่นก็มายั่วยั่วยั่วใส่กัน ข้าวเดียวซิมเบิ่งคันบ่คันบ่แซ่บก็สาดถิ้มบัด <laughs> แซ่บบ่จ้าเส้นน่ะรสชาติเป็นจั่งใด
จ้ะมาท่าเออมันนี่เราเลยบ่ได้รสชาติเลยมาทายนี่แหละ
ลิ้นน่ะ ลิ้นมันอยากอายกล้องบ่หรือจั่งใด
มันหายกล่องมันเลยบ่
อ่าว่าต้องอยากอายดอกพี่น้องเขาก็อยากเห็นพี่น้องมักอยู่เด้ สังเกตเบิ่งพี่น้องก็มักแม่ครัวผู้นี้อยู่เพราะว่าพี่น้องก็เบิ่งให้อยู่ก็เลย ถ้าเกิดว่าเห็นคลิปสาวโบก็อย่าฟ้าวกดติดตาม เออ <laughs> อย่าฟ้าวกดข้ามกดผ่านเด้อพี่น้องเด้อกดติดตามสาวโบก่อน
ไปได้แล้ว
เบิ่งติดฝากติดตามด้วยนะคะ อย่าฟ้าวกดผ่านกดข้ามเด้อนี่ล่ะจ้าพี่น้องก็เบิ่งเบิ่งซอยกันไปนี่ล่ะจ้าแม่ครัวก็ก่อนเพิ่นสิลงกรุงเทพก็เฮาก็ต้องถ่ายเพิ่นไว้ก่อนล่ะเพราะว่าพี่น้องก็สนใจอยู่พี่น้องก็เบิ่งดีอันนี้คือขั้นตอนการตักใส่จานนะคะ
บ่รู้พี่เด้อย่ำอยู่พี่
เออคือมีแต่เส้นเหรอ
เอากัน
พี่น้องก็เลยบ่กินนำโอ้ยขอลองติงนี่ค่ะนี่จ้าพี่น้องเสนอเมนูยำวุ้นเส้นนะคะ กับเชฟกระทะเหล็กเหมือนเดิมค่ะ เชฟบ้านสีแก้วค่ะก็คือเก่าล่ะพี่น้อง นี่จ้ามาหากันกับมาเฮ็ดแนวสู่กันกินนี่ล่ะจ้า มากินนำกันเด้อจ้าแซ่บๆจ้านี่ค่ะ